นี่ไงวัดนี้
ซ้าย วันนี้ได้มีโอกาสมาทำภารกิจที่จังหวัดนครพนม ก็เลยถือโอกาสมากราบท่านเจ้าที่เจ้าทาง ท่านศาลหลักเมือง นะครับ ศาลหลักเมืองนี้คือ ธรรมดาของโบราณก็เรียกว่าองค์พระศาลหลักเมือง เพราะฉะนั้นก็วันนี้อาจารย์ได้มีโอกาส มาถึงที่แล้วก็ขอให้บารมีของ ท่านทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ณสถานที่จังหวัดนครพนมนี้ ได้มา บนบะได้มา ปกปักรักษาคุ้มครอง ญาติธรรมของ อาจารย์สมชายมหาการุณ ทุกๆคนทุกๆท่าน นี่คือศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนครพนม แล้วก็ภารกิจที่ ได้มีโอกาสมาทำทุกอย่างใน 3-4 วันนี้ ก็ภารกิจก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความ ผาสุกราบรื่นในทุกๆอย่าง ของภารกิจ หลังจากนี้ก็เหลือภารกิจอีก 2-3 อย่างที่จะต้อง จัดการแล้วก็ทำก็น่าจะราบรื่นไปด้วยดีขอให้องค์พ่อ องค์พระหลักเมือง สีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทวานังทีปะทูปะจปุพังสักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังโพธนานังสารีนัง อุทกังวรังเปตุมเหอานุรักขันตุ อาโลคเยนะสุเขนะจะสาธุสาธุสาธุขอรมบรมครู ข้าพเจ้าจะขอ บูชาท่านมเหสัก ที่ปกปักรักษาคุ้มครองจังหวัดนครพนม และสถานที่บริเวณนี้ ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ผู้มีบารมีแผ่ไพศาล ขอจง อมสกละวันทนัง โสปะพยัญชนะสัมปันนัง มหาเทวา มหาบูชา มหาบูชา ข้าพเจ้าจะขอบูชาเทพมเหสักผู้ปกปักรักษาคุ้มครอง อิสวาสุ อิติปิโส ภควา นับจากนี้ขอสิ่งดีๆ จงเจริญมา เจริญยิ่งเจริญดี นะโมพุทธายะ นะกันตัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 นับจากนี้เป็นต้นไปขอให้ดวงชะตาของข้าพเจ้า อาจารย์สมชาย มหาการุณ และญาติธรรมทั้งหลาย ขอจงมั่นคงสถาพรในดวงชะตาของตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้คลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัย สิ่งที่ดีๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ สาธุ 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 ที่พลังมหาพลัง ประสิทธิเม ประสิทธิเต ชัยโสตถิเต โหนตุ สัพพทา ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุ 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 วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้อาจารย์ ได้มากราบสักการะบูชาพระธาตุประจำวันเสาร์ ญาติธรรมสำหรับญาติธรรมของอาจารย์สมชาย มหาการุณทั่วโลก แฟนคลับ FC ทั่วโลก ท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้พระธาตุนี้ก็จะเป็นพระธาตุเฉพาะคนวันเสาร์ ขอพลังบารมีจงหนุนส่งหนุนเกื้อให้ท่านมีความสุขทุกคน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สาธุ สาธุ อิมัสมิง มหาธาตุอาวาเส มหาพนม มหาจาริเยนะ ฐาปิตัง อรหันตัง สาลีกธาตุ จัญเจวะ พุทธสาลีกธาตุญจะ อหังวันทามิสัพพทา สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตหัง ภะคินี อะริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัจจิจะปะนัง โวโรเปต ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิเต โหนตุ สัพพทา โสมานะกริธา กริธาโท โทมานะกริธาโร โสมานะกริธาโร โสมานะกริธาโร โทมานะกริธาโร โทมานะกริธาโร โสมานะกริธาโร โท โสมานะกริธาโร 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 สาธุ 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 ขอพลังพระธาตุแห่งพระมหาธาตุแห่งนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า อาจารย์สมชาย มหาการุณ วันนี้ได้มาสักการะบูชาท่านแล้ว ขอพลังบารมีของท่านจงปกป้องคุ้มครองลูกหลาน ผู้ที่เกิดวันนี้ได้ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข พลังอันใดบารมีอันใดอันเกิดขึ้นจาก อันมีพลังบารมีจากพระธาตุนี้ ขอมีพลังบารมีจงปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาของลูกหลานทุกผู้ทุกคน แฟนคลับ FC ของอาจารย์ทั่วโลกได้อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน ขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นพยาน สาธุ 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 ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานปู่เอ้ย ให้ศีลให้พรลูกหลาน พระธาตุประจำวันเกิดวันเสาร์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สาธุ